Hot_Sport สวัสดีครับค่ำคืนวันอังคารที่ 12 เมษายน 2565 ศึกฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 เรอัล มาดริดพบกับเชลซีบอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาซานติอาโกเบอร์นาบิวเวลาตี 2ตรงนะครับและก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์จากทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับฟุตบอลและข่าวสารของฟุตบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเข้าร่วมกลุ่มสภาพความพร้อมของเรอัล มาดริดราชันชุดขาวเรอัล มาดริดทีมจ่าฝูงของศึกลาลีกาสเปนกำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลยนะครับหลังจากคว้าชัยได้ 8 นัดจาก 9 นัดทุกรายการเมื่อคืนวันพุธที่แล้วพวกเขาบุกไปเอาชนะเชลซีได้ถึงถิ่นนะครับในเกมแรกด้วยสกอร์ 3-1 จากแฮตทริกของคาริมเบนเซม่าก่อนที่ล่าสุดนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมลีกวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับคาร์โลอันเชลติยังคงชวดใช้งานเอเดนอาซากับลูก้าโยวิชที่มีอาการบาดเจ็บส่วนแฟรงค์ลองเมนดี้ยังต้องรอทดสอบสภาพความฟิตขณะที่แข้งตัวหลักอื่นๆนะครับยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันทั้งหมดเจ้าถิ่นจะจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 แผงหลัง 4 คนประกอบด้วยดานี่คาบาคาวแอเดมิลิเตาดาวิดอาลาบาและนาโชเฟรนเดสส่วนแดนกลางนะครับจะใช้งานลูก้าโมดิชคาเซมิโลและโทนี่โคสยืนคุมเกมหน้าเป้านะครับจะมีเฟเดริโกบาเบเดคาริมเบนเซม่าและวินิซิอุสจูเนียร์คอยไล่ล่าตะข่ายนะครับส่วนสภาพความพร้อมของเชลซีนะครับทางผู้มาเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมอันดับที่ 3 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับด้วยการคว้าชัยในทุกรายการ 6 นัดติดต่อกันพวกเขาก็พลาดท่าพ่ายคาบ้านนะครับ2นัดหลังแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด 1-4 ก่อนที่จะปาชัยให้กับเรอัลมาดริดนะครับด้วยสกอร์ 1-3 ในเกมนัดแรกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดสิงห์บลูก็กลับมาระเบิดฟอร์มโหดด้วยการบุกนะครับไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันได้ถึง 6-0 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้โทมัสทูเคิลจะหมดสิทธิ์ใช้งานเบนชิเวลคัมลัมฮัสซันโอดอยและโรมิลูลูกากูที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งลอสบาร์กี้ที่มีอาการป่วยแต่ข่าวดีคือจะได้เซซ่าอาสปริเกต้าหายจากโควิด -19 กลับมาสู่ทีมส่วนแกนหลักที่เหลือต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามนะครับเกมนี้ทีมเยือนจะยังคงใช้ระบบ 3-4-2-1 แนวรับ 3 คนประกอบด้วยอันเดรียคริสเตนเซนเตียงโกซินวาและอันติโนลูดิเกอร์วิงแบ็ก2ฝั่งใช้ลิสเจมกับมาร์กอสอาลองโซส่วนมิดฟิลด์คู่กลางใช้เอ็นโกโลกองเต้ยืนคุมเกมร่วมกับจอร์จินโยโดยมีเมสันเมาส์กับติโมเวนเนอร์ช่วยกันสร้างสรรค์เกมลุกให้ไคส์ฮาแวร์ตนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในหน้าเป้าผลงาน 3 นัดล่าสุดนะครับของทั้งคู่ที่เคยพบกันในบนเวทียูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนี้นะครับนัดที่ 1 วันที่ 27 เมษายนปี 2021 นะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านเสมอกับเชลซีด้วยสกอร์ 1-1 นัดที่ 2 วันที่ 5 พฤษภาคมปี 2021 เชลซีเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดด้วยสกอร์ 2-0 นะครับและนัดที่ 3 วันที่ 6 เมษายนปี 2022 เชลซีเปิดบ้านพ่ายเรอัลมาดริดด้วยสกอร์1-3 นัดล่าสุดนี้เองนะครับและผลการเล่นนะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน ลงแข่ง 5 นัดชนะ 4 แพ้ 1 นะครับส่วนทีมเยือนลงแข่ง 5 นัดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับซึ่งยกแรกราชันชุดขาวได้ความยอดเยี่ยมของคาริมเบนเซม่าประกอบด้วยความผิดพลาดของเอดูอาร์เมนดี้ช่วยให้พวกเขากุมความได้เปรียบอยู่มากพอสมควรเลยทีเดียว ขณะที่แชมป์เก่าหลังจากพลาดท่าพ่ายคาบ้าน 2 นัดติดต่อกันนะครับจากทุกรายการ พวกเขาก็กู้หน้าพร้อมเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้ว หลังไล่ถล่มคู่แข่งไปถึงครึ่งโหลในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดี คงต้องยอมรับว่าโจทย์ของสิงห์บลูที่จำเป็นจะต้องบุกมาเอาชนะเจ้าถิ่นให้ได้ถึง 2 ประตูขึ้นไป เพื่อพลิกสถานการณ์เข้ารอบต่อไปนั้นถือเป็นงานที่หนักหนาสาหัสไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ โดยคาดว่าเรอัลมาดริดที่เล่นได้ง่ายกว่า และมีความกดดันน้อยกว่านะครับน่าจะเล่นแบบเน้นรัดกุมชนิดปลอดภัยไว้ก่อน แล้วหาจังหวะสวนกลับเร็วเพื่อโจมตี สุดท้ายแล้วมีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่เชลซีจะบุกไปคว้าชัยได้สำเร็จ แต่ยังคงมองว่าด้วยความที่ได้เปรียบหลาย ๆ ปัจจัยทั้งการได้เล่นในบ้าน รวมทั้งความเก่าเกม ซึ่งประสบการณ์อันโชกโชนนะครับบนเวทียุโรป น่าจะช่วยให้ทีมดังจากแดนกระทิงดุเอาตัวรอด และเป็นฝ่ายที่เข้ารอบตัดเชือกได้สำเร็จ โดยโอกาสที่เกมนี้จะจบลงด้วยผลเสมอแบบมีสกอร์ น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในวันนี้คือเรอัลมาดริด2เชลซี2ฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับ มีความคิดเห็นเหมือนแอดไหมเชียร์ทีมไหนเรอัลมาดริดหรือว่าเชลซีครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot_Sport ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ